บำเรอรักพันธะเถื่อน ตอนที่หนึ่งความลับของเรา ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวงชมพูด้วยนะคะ และตอนนี้ทางช่องพวงชมพูและช่องม่านทับทิมมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะ แฟนๆ ท่านใดอยากสนับสนุนพวงก็สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่มขอบคุณใต้คลิป แล้วเลือกจำนวนเงินที่จะสนับสนุนช่องได้เลยจ้าอ๋อ ตอนนี้ช่องพวงชมพูมีระบบสมาชิกแล้วนะคะ แฟนๆ ที่อยากฟังนิยายเรื่องใหม่ก่อนใคร แบบลงครบจบทุกตอน ไม่ต้องรอให้เสียอารมณ์ อย่าลืมสมัครสมาชิกกันเข้ามานะคะ เริ่มต้นเพียง แปดสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นจ้า ไหน มีอะไรอยากระบาย พูดมาสิ เรารอฟังอยู่ เป็นเสียงหวานที่ดังขึ้นหลังจากพาตัวเองมาพบกับเพื่อนตามที่นัดหมาย ซึ่งเพราะเห็นว่าอีกฝ่ายนั้นเป็นเพื่อนที่คบหากันมานาน เธอจึงไม่ได้ระวังตัวอย่างที่มันควรจะเป็น คือเรา พูดมาเลย เรารอฟังอยู่ เราชอบมะยมนะ เป็นแฟนกับเราเถอะ สิ้นเสียงร่างบอบบางของเด็กสาวอายุสิบแปดก็ถูกเพื่อนสนิทรั้งเข้าไปกอด แล้วก็เป็นเธอเองที่เริ่มขัดขืน ไม่ชอบใจเลยที่อยู่ๆเขาก็กล้ามาทำเรื่องบ้าๆแบบนี้กับตัวเอง เรื่องที่มันไม่ควรเกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที ไม่ นัดหยุดนะ ทำบ้าอะไรอ่ะ มันธนาไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเพื่อนชายคนสนิทจะกล้าทำเรื่องแบบนี้กับตัวเอง คราแรกที่เธอยอมออกมาพบเขาที่กระท่อมท้ายไร่ ก็เพราะอีกฝ่ายอ้างว่ามีปัญหากับที่บ้าน อยากได้ใครสักคนมารับฟัง และให้กำลังใจ เธอในฐานะเพื่อนถึงได้ร้อนรนปั่นจักรยานมาหาทันทีที่ทราบเรื่อง โดยไม่คิดไม่ฝันเลยว่าทั้งหมดนี้มันจะเป็นกับดักที่เขาสร้างขึ้นมา หวังเปลี่ยนสถานะเพื่อนให้กลายเป็นอย่างอื่นแทนแบบนี้ เรารักมะยมนะ หากเขาปล่อยเธอไปในวันนี้แน่นอนว่าเขารู้ดีว่าตัวเองจะไม่มีสิทธิ์เข้าใกล้เธออีกเลย เพราะแบบนั้นชายหนุ่มจึงตัดสินใจแล้วว่าวันนี้แหละที่เขาจะทำให้เธอตกเป็นของตัวเองเสีย ก่อนที่เธอจะกลายเป็นของใครอีกคน คนที่เขาไม่มีวันเทียบได้ ไม่ว่าจะด้วยสถานะไหนก็ตามที เป็นบ้าไปแล้วนะไง ปล่อยเรา อย่าทำแบบนี้ ปล่อย สัมผัสอันน่ารังเกียจที่กำลังปัดป่ายไปทั่วตัว ทำให้เธอกลัวจนกลั้นเสียงสะอื้นเอาไว้ไม่อยู่ กระทั่งเมื่อจูบแรกในชีวิตเกือบๆจะโดนชิงไป ร่างของอีกฝ่ายก็ถูกเหวี่ยงจนกระเด็น ด้วยฝีมือของใครอีกคนที่แอบขับรถตามกันมา จนกระทั่งเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาก็รีบลงมาจากรถมาช่วย คุณแม่ แน่นอนว่าการมาของเขาทำให้เธอกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ เป็นความผิดของเธอที่ไม่ยอมเชื่อฟังเขาแต่แรก ทั้งๆที่เขาบอกก็แล้ว ขู่ก็แล้ว แต่เธอก็ยังอยากที่จะเอาชนะ แล้วผลเป็นยังไงล่ะ สุดท้ายก็กลายเป็นเธอเองที่พลาดท่าให้กับคนที่เธอไม่มีวันให้อภัย กับสิ่งที่เขากระทำกับตัวเองในวันนี้ ไม่มีวัน
ไปรอในรถ
เธอไม่รอให้เขาต้องเอ่ยสั่งขึ้นมาอีกรอบ หลังจากตั้งสติได้ก็รีบพาตัวเองวิ่งมาขึ้นรถที่ยังคงติดเครื่องอยู่ ไม่นานคนที่กำลังหงุดหงิดเต็มที่ก็เดินตามขึ้นมาติดๆ หลังจากจัดการสั่งสอนให้ไอเวรนั่นมันรู้สำนึกว่าอะไรที่มันควรแตะอะไรที่ไม่ควรแม้แต่จะเฉียดเข้าใกล้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนของเขายิ่งไม่ควรแม้แต่จะคิด เพราะว่านอกจากจะทำให้มันชะตาขาดแล้วนั้น มันยังจะทำให้ใครอีกคนต้องมารับอารมณ์ร้ายๆของเขาด้วย โทษฐานที่เตือนแล้วไม่ฟัง เชื่อใจคนง่ายจนเขารู้สึกโมโห
เป็นยังไงล่ะเพื่อนสนิทของเธอ ฉันเตือนกี่ครั้งแล้วว่ามันไว้ใจไม่ได้ แล้วสุดท้ายเป็นไง
หากเขาไม่เอะใจแอบขับรถตามมาจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เคยสำนึกบ้างไหมก่อนคิดจะทำอะไร อย่ามาซ้ำเติมกันได้ไหมคะ แค่นี้หนูก็เสียใจมากพอแล้ว มันจริงอย่างที่เขาว่ามาทั้งหมดนั่นแหละ เธอเชื่อใจคนง่ายเอง แต่ถึงอย่างนั้นแทนที่จะปลอบเขากลับมาซ้ำเติมกันมันใช้ได้ที่ไหน ในส่วนของไอ้สารเลวนั่นก็อย่าได้หวังเลยว่ามันจะมีโอกาสได้เฉียดเข้าใกล้เธออีก ความเป็นเพื่อนระหว่างเราสองคนถือว่าขาดกันตั้งแต่วินาทีนี้ไป
สมน้ำหน้า
แน่นอนว่าไม่มีคำปลอบโยนใดเกิดขึ้น สิ่งเดียวที่มีก็แค่สายตาที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจอย่างถึงที่สุดแทน เอ๊ะ คุณแม่ คนนี้เขาไม่ตอบอะไรกลับมานอกจากออกรถพาแม่ตัวดีกลับมาที่บ้านพักอีกหลังของตัวเอง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากไร่ของเพื่อนรักเท่าไหร่ เพราะสภาพของเธอในตอนนี้ขืนปล่อยให้กลับไปมีหวังได้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแน่ๆ เผลอๆ ป้าเธอจะให้เอเวนั้นรับผิดชอบเธอด้วยการแต่งงาน ซึ่งมันเรื่องอะไรที่เขาต้องยอมให้เรื่องบัดซบแบบนั้นเกิดขึ้น ข้ามศพเขาไปก่อนเถอะ
ลงมา
กระทั่งถึงที่หมาย เสียงเข้มถึงได้เอ่ยขึ้นอีกครั้ง นั่นเลยทำให้เธอต้องยอมขยับตัวเดินลงมาจากรถตามเขาเข้ามาในบ้าน บ้านไม้หลังงามที่เธอนั้นมีกุญแจสำรองติดตัว และสามารถมาพักได้ทุกเมื่อที่ต้องการ เพราะคนตรงหน้าเคยให้กันไว้ หนูขอโทษค่ะ ที่ไม่เชื่อคุณ ทั้งๆที่เขาเตือนแล้วเตือนอีกว่าเธอไม่ควรไว้ใจคนง่ายเกินไป แต่ก็เป็นเธอเองที่ดื้อรั้นเพราะคิดอยู่เสมอว่าอีกฝ่ายนั้นคือเพื่อนที่คบหากันมาหลายปี แม้ลึกๆในใจแล้วเธอจะรู้ว่าเขาไม่ได้คิดกับเธอแค่เพื่อน แต่ถึงแบบนั้นเธอก็ยังวางตัวเหมือนเดิม ไม่เคยไปให้ความหวังเพราะทั้งใจเธอในตอนนี้นั้น มีแต่คนตรงหน้าคนนี้ที่สำคัญกว่าใคร
จำไว้เป็นบทเรียน อย่าเที่ยวไว้ใจใครง่ายๆแบบนี้อีก เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ต้องเจ็บจะมีแค่เธอ
ที่เตือนก็เพราะหวังดีทั้งนั้น แต่หากคนตรงหน้ายังดื้อดึงไม่ยอมเชื่อฟังก็แล้วแต่เลย หนูขอโทษจริงๆนะคะ จากนี้หนูจะไม่ดื้ออีกแล้ว ดีกันนะ ก็เด็กมันขยันยั่วออกขนาดนี้ แล้วจะให้เขาทนอยู่เฉยได้ยังไง
มันจับโดนตรงไหนบ้าง ฉันจะลบรอยไอ้บ้านให้หมด
สุดท้ายก็เป็นเขาที่เอ่ยถามขึ้น หลังจากตวัดให้อีกคนล้มนั่งบนตัก ความหวงแหนนับวันเหมือนจะยิ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เขาไม่อยากปิดบังเรื่องของเราอีกต่อไป แต่ก็เป็นเธอที่ยังไม่พร้อม โดนทั้งตัวเลยค่ะ
งั้นก็ต้องลบมันทั้งตัวสินะ
จบคำเรียวปากหนาก็ปิดกั้นคำพูดมากมายด้วยจูบอ่อนนุ่มซึ่งมันเป็นจูบที่เท่าไหร่ระหว่างเขากับคนตรงหน้าก็ไม่แน่ใจเขารู้แต่เพียงว่าทุกครั้งที่สัมผัสมันยิ่งจะเลยเถิดออกไปไกลไกลเกินกว่าที่บางครั้งเขาก็ไม่อยากหยุด
ครั้งนี้ไม่หยุดแล้วได้ไหม
คนถูกถามลังเลอยู่นานทีเดียวหากแต่สุดท้ายแล้วความรักที่เธอมีต่อเขาก็ทำให้ต้องพยักหน้าให้
คนดี
นั่นถือได้ว่าเป็นคำหวานที่สุดเท่าที่เขาเคยมอบให้ก่อนที่ทุกอย่างจะเลยเถิดไปไกลไกลกว่าทุกครั้งที่เคยสัมผัส หนูรักคุณนะคะ เมธาตอบแทนคำพูดน่ารักของคนใต้ร่างด้วยจูบและไม่ลืมมอบคำคำหนึ่งให้กับเธอกลับไปเป็นรางวัล
ฉันก็รักเธอแม่คนดื้อของฉัน
มันธนายิ้มรับก่อนจะปล่อยให้เขามอบประสบการณ์อันแสนหวานให้กันนานต่ออีกสองชั่วโมงก่อนที่เขาจะขับรถมาส่งเธอที่บ้านและยังตีมึนเข้ามานั่งทานข้าวกับเธอและผู้เป็นป้าด้วยท่าทีเป็นกันเองได้หน้าตาเฉย ทานเยอะๆนะคะคุณเมธแก่ด้วยนางมะยมรีบๆกินข้าว แน่นอนว่าป้าของเธอชอบเขามากท่านจึงต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี จ้าป้า คนถูกเรียบตอบรับเพียงสั้นๆก่อนจะก้มหน้าก้มตากินข้าวของตัวเองต่อโดยไม่รู้ตัวเลยว่าทุกการกระทำของตัวเองนั้นตกอยู่ในสายตาของคนข้างกายแทบจะตลอดเวลายิ่งได้มาเป็นเมียเมธาก็ยิ่งมั่นใจว่าต่อให้อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะยังทำทุกทางเพื่อให้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นแม่ของลูกเป็นคู่ชีวิตเป็นคนที่เขาปรารถนาอยากจะตื่นมาเจอในทุกๆเช้าและเชื่อเถอะว่าเขาทำมันได้แน่และจะทำในเร็วๆนี้ด้วยมันธนารู้ดีว่าเรื่องราวระหว่างเธอกับใครอีกคนนั้นเป็นเรื่องที่ยากถึงอย่างนั้นเธอก็ยังหวังว่าเราจะไปกันต่อได้นานกว่านี้แรกเริ่มทุกอย่างมันดีไปหมดแต่ก็เป็นเธอเองที่กลัวกลัวว่าความรักของเราจะต้องพังลงหากมีใครสักคนได้รู้เรื่องพวกนี้เธอยังไม่พร้อมที่จะประกาศบอกใครต่อใครถึงความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขาเพราะสำนึกอยู่เสมอว่าตัวเองกับเมธานั้นแตกต่างกันมากเหลือเกินและคนที่จะต้องถูกนินทาก็น่าจะหนีไม่พ้นเขาไหนจะครอบครัวเขาที่คงไม่พอใจเท่าไหร่หากได้รู้เรื่องนี้ใครเลยจะไปรู้ว่าแม่ของเขาเป็นพวกเจ้ายศเจ้าอย่างและเพราะว่ารู้เธอถึงได้บอกปัดทุกครั้งที่เขาเอ่ยถึงเรื่องนี้บอกตามตรงว่าเธอกลัวกลัวว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ความรักของเราสองคนถึงจุดเปลี่ยนกลัวแทนเขาด้วยที่ต้องอายคนหากสุดท้ายแล้วเลือกคนอย่างเธอไปเป็นคู่ชีวิตผู้หญิงที่ไม่มีส่วนไหนเหมาะสมหรือคู่ควรกับเขาเลย โกรธอะไรหนูนักหนาคะก็หนูบอกแล้วไงว่ายังไม่พร้อม และความไม่พร้อมของเธอก็ทำให้เป็นประเด็นต้องทะเลาะกันอยู่เรื่อยซึ่งเธอไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมเขาจะต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ในเมื่อเธอไม่พร้อมแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะพร้อมเมื่อไหร่
ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
ก็เพราะว่าเขาไม่ว่านี่ไงมันถึงได้เป็นปัญหามันธนาได้แต่คิดก่อนจะขยับเข้าไปใกล้เขาขึ้นอีกหน่อยหวังจะเอาใจสักนิด ทำไมถึงได้อยากเข้าไปหาป้าหนูนะคะคุณแม่รีบเหรอ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าป้าของเธอนั้นจะคิดเห็นยังไงหากได้รู้เรื่องนี้เพราะที่ผ่านมาท่านมักสอนให้เธอนั้นเจียมเนื้อเจียมตัวอยู่เสมอมาเลยพานทำให้ทุกสิ่งดูน่ากังวลไปหมดไม่ว่าเรื่องไหนเธอรู้ว่าป้ารักเธอมากและท่านเองก็หวังให้เธอมีชีวิตที่เงียบสงบเพราะรู้ถึงความหวังดีของท่านเธอจึงลำบากใจไม่น้อยหากต้องบอกเรื่องนี้ให้ท่านได้รู้
ฉันอายุเท่าไหร่แล้ว ถ้าไม่รีบตอนนี้จะให้รีบตอนไหน หรือเธอไม่ชอบ ไม่อยากสร้างอนาคตไปพร้อมกันกับฉัน
อีกฝ่ายยังเด็กมากหากเทียบกับเขาที่อายุมากกว่าเกือบๆหนึ่งรอบ เพราะแบบนั้นถ้าหลังจากวันนี้เธอจะมีความคิดอยากคบหาคนช่วงอายุพอๆกัน เขาก็พร้อมที่จะเข้าใจ ขอแค่เพียงเอ่ยมาคำเดียวก็พอ หนูชอบคุณ ชอบมาตลอด แต่ขอเวลาหนูหน่อยไม่ได้หรอคะ หากพูดถึงความรู้สึกแล้วเธอชัดเจนมาเสมอว่าชอบเขา เป็นเขาเสียมากกว่าที่กว่าจะรู้ตัวว่าชอบเธอก็กินเวลาอยู่เป็นปีๆ
แม่ฉันอยากอุ้มหลานมาก แต่ถ้าเธอไม่พร้อมบางทีท่านอาจจะพาผู้หญิงมาแนะนำให้ฉันได้รู้จัก
เรื่องราวที่ได้รู้ทำให้เธอได้แต่อึ้งก่อนที่จะเอ่ยถามกลับด้วยประโยคที่เต็มไปด้วยท่าทีเสียใจ ถ้าไม่ใช่หนู จะเป็นใครก็ได้เหรอคะ ความเศร้าที่ผ่านแววตาคู่สวยนั้นทำให้คนมองได้แต่บอกตัวเองว่าห้ามหลงกลเด็ดขาด อย่างไรเสียเขาก็ต้องใจแข็งเข้าไว้ หากไม่อยากจะเสียเรื่อง จะไม่ใช่เธอได้ยังไง ในเมื่อเขาเลือกแล้วว่าต้องเป็นคนนี้ ที่พูดออกไปเมื่อครู่เขาก็แค่อยากให้เธอยอมใจอ่อน ให้เขาได้เข้าไปพูดคุยกับป้าของเธอถึงเรื่องความสัมพันธ์ของเราเท่านั้น เขาไม่ได้คิดจะมีใครมาแทนเธอเลย เรื่องบ้าๆพวกนั้นมันไม่เคยเกิดขึ้นในหัวของเขาเลยสักครั้ง เพราะฉะนั้นอย่าได้หวังเลยว่าเขาจะปล่อยให้มันได้เกิดขึ้นจริงๆกับเรา
เรื่องนี้ฉันเลือกเองไม่ได้ เธอก็รู้นี่ว่าแม่ฉันเป็นคนแบบไหน
เธอรู้ แต่เธอก็แค่อยากขอเวลาอีกหน่อย มันไม่ได้เชียวหรอ หรือว่าสิ่งที่เธอร้องขอมันยากเกินไป เขาจึงให้กันไม่ได้ เขาไม่ได้อยู่ในสถานะหลานสาวแม่บ้านเหมือนเธอนี่ ถึงได้ไม่รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ ไหนจะป้าของเธอนั่นอีก อีกฝ่ายคงไม่มีวันยอมรับเรื่องนี้ง่ายๆแน่ เพราะท่านกลัวว่าเธอจะตกอยู่ในสถานะเดียวกันกับแม่ แม่ที่ต้องกลายเป็นเมียน้อยทั้งๆที่ท่านมาก่อน แต่ด้วยสถานะทางสังคม ครอบครัวของพ่อ จึงได้เลือกที่จะให้ท่านแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนที่เหมาะสมกว่า กระทั่งพ่อตายแม่เธอก็ไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง สุดท้ายท่านก็ทิ้งเธอไปกับผู้ชายคนใหม่ มีแต่ป้าเท่านั้นที่รับเลี้ยงเธอเพราะสงสาร ถึงขอร้องคุณณดลให้เธอได้เข้ามาอยู่กับท่านด้วยกันที่ไร่
เธอกลัวอะไรมะยม
ชื่อเล่นที่มีเพียงคนสนิทเท่านั้นที่เรียก มันทำให้เธอได้แต่จ้องมองเขาด้วยความรู้สึกหนักใจ ความกลัวที่เขาถามถึงมีมากก็จริง และเขาคงไม่มีวันมาเข้าใจความรู้สึกของเธอได้แน่ เพราะว่าเขาไม่ใช่คนที่ต้องถูกมองด้วยสายตาเหยียดหยามจากคนอื่นๆ สิ่งเหล่านั้นมันคือความต่างของเรา และต่อให้เขาจะบอกให้เธอปล่อยผ่านไม่ต้องไปสนใจ แต่สุดท้ายเธอก็ทำแบบนั้นไม่ได้จริงๆ หรือว่าเราจะเลิกกันดีคะ บางทีเราอาจไม่เหมาะกันจริงๆใช่ว่าเขาเหนื่อยคนเดียวเมื่อไหร่ เธอเองก็เหนื่อยเช่นกันที่ต้องมาแบกรับกับความรู้สึกที่แสนเหน็ดเหนื่อยพวกนี้ ถามว่ารักเขาไหมก็ต้องบอกเลยว่ารักมาก แต่ถ้าความรักมันทำให้เหนื่อย บางครั้งการถอยไปตั้งหลักอาจเป็นผลดีต่อเราได้มากกว่า
มะยม
หนูเหนื่อย ถ้าความรักของเรามันยากขนาดนี้ก็เลิกๆกันเถอะค่ะ คุณแม่จะได้ไปเจอผู้หญิงดีๆที่แม่ของคุณยอมรับ ให้มันจบแบบนี้เลยดีไหม จะได้ง่ายสำหรับทุกคน หรืออย่างน้อยก็ง่ายสำหรับเขา ที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลามารอเด็กบ้านๆอย่างเธอ
ไม่เลิก เธอเป็นเมียฉันแล้วจะมาเลิกได้ยังไง ห้ามพูดอะไรแบบนี้ออกมาอีก ไม่งั้นฉันจะประกาศให้ทุกคนได้รู้ให้หมด ว่าเธอเป็นเมียฉันตั้งแต่อายุสิบแปด
คุกก็คุกสิวะ กลัวที่ไหน ในเมื่อเรื่องระหว่างเขากับเธอ มันไม่ใช่เกิดขึ้นจากความพลาดพลั้ง แต่มันเป็นความผิดพลาดที่เราสองคนต่างก็มีให้กันและกัน และที่ผ่านมาเราเองก็ฝ่าฟันอะไรต่อมีอะไรกันมามาก อยู่ๆจะให้เลิกกันไปดื้อๆ เพราะเรื่องบ้าๆแบบนี้เขารับไม่ได้ ถ้างั้นรอหนูได้ไหมคะ ขอเวลาทำใจหน่อย แล้วหนูจะเป็นคนไปบอกเรื่องของเรากับป้าเอง นะคะ เขารักเธอออกขนาดนี้จะให้พูดอะไรได้อีก นอกจากยอมตกลงก่อนคว้าอีกคนมากอด ต่อให้จะทำเหมือนใจร้ายแค่ไหน หากแต่สุดท้ายแล้วเขาก็พร้อมที่จะใจอ่อนอยู่เรื่อย เป็นแบบนี้เสมอ และคงเป็นตลอดไป
ให้อีกแค่สองเดือนนะ ไม่งั้นฉันนี่แหละที่จะเป็นคนเข้าไปสู่ขอเธอกับป้าชบาด้วยตัวเอง
เป็นอันเข้าใจกันดีก็แวะโรงแรมก่อนกลับบ้านได้ ซึ่งกว่าเขาจะพาอีกคนกลับไปส่งไร่ก็เย็นย่ำเข้าไปแล้ว ก็เด็กมันยั่วเลยหลวมตัวเล่นด้วยนานไปหน่อย ไว้แต่งงานได้มาเป็นเมียเมื่อไหร่เขาจะทบต้นทบดอกให้หนำใจเลยคอยดู ความลับที่คิดว่าอยากจะปล่อยให้มันอยู่กับตัวเองและคนรักไปให้นานอีกหน่อยมีอันต้องพังทลาย เมื่อแม่ของเขาดันได้รู้เรื่องนี้ เพราะแบบนั้นท่านถึงได้ส่งคนสนิทไปรับตัวเธอมาถึงที่นี่ นี่เงินหนึ่งล้าน พร้อมๆกับข้อเสนอที่มันทำให้เธอตกใจ ต่างจากคนตรงหน้าที่ยังคงวางสีหน้านิ่งเฉย ราวกับจะบอกให้รู้ว่าเงินหนึ่งล้านที่ยื่นมาให้นี้ ท่านไม่ได้รู้สึกเสียดายเลยสักนิด หากมันจะทำให้เธอยอมเลิกรากับลูกชายท่านได้ คุณนายจะจ้างให้หนูเลิกกับคุณเมธเหรอคะ เคยเห็นแต่ในละครหลังข่าว ไม่เคยคิดเคยฝันเลยว่าจะได้เจอกับตัวเอง และใช่ เงินก็อยากได้ แต่ว่าเรื่องแบบนี้เธอตัดสินใจคนเดียวได้ที่ไหน ใช่ ทำไม รู้ว่าน้อยไปแต่สำหรับหลานคนใช้แบบเธอเงินเท่านี้ฉันว่ามันก็เหมาะสมแล้วนะ จะให้พูดยังไงดีล่ะ ลองคิดกันดูเล่นๆนะ ระหว่างเธอรับเงินหนึ่งล้านนี้ไปอีกไม่นานมันก็คงหมด แต่ถ้าเธอแต่งงานเป็นเมียกับลูกชายของท่าน ชาตินี้ทั้งชาติก็คงอยู่สุขสบายไม่ต้องถูกตราหน้าว่าเป็นหลานคนใช้ด้วย ไม่ว่าจะมองมุมไหนอย่างหลังก็ดีกว่าเห็นเห็น ซึ่งทั้งหมดนี้หญิงสาวทำได้เพียงแค่คิดกับตัวเองเงียบๆในใจเท่านั้น ไม่กล้าพอที่จะเอ่ยออกไป เพราะรู้ถึงผลที่อาจจะตามมา และเธอไม่อยากมีปัญหากับท่านเลยไม่ว่าจะเรื่องไหน หนูทำแบบนั้นไม่ได้จริงๆค่ะ เรื่องนี้คุณนายคงต้องไปคุยกับคุณแม่เอง และหากเขาอยากเลิกเธอจะไปว่าอะไรได้ อันที่จริงถ้าจะให้พูดตรงๆเรื่องของเรามันก็ผิดตั้งแต่เริ่มอยู่แล้ว ยิ่งเขายิ่งไม่ใช่คนธรรมดาด้วย เธอก็ยิ่งรู้และเตรียมใจอยู่ตลอดเวลา ว่าอย่างไรเสียเรื่องของเรามันอาจต้องจบลงในสักวัน ต่อให้เราจะรักกันแค่ไหน แต่ว่านั่นมันก็ไม่เพียงพออยู่ดี โลกความจริงมันก็โหดร้ายแบบนี้ เธอเองก็เตรียมใจมาตั้งแต่เนิ่นๆแล้วว่าวันนี้อาจมาถึง <laughs> ฉันก็คิดเอาไว้อยู่แล้วล่ะว่าหล่อนเองก็น่าจะเป็นคนฉลาดพอตัว ก็ได้ก็อยากเป็นเมียน้อยลูกชายฉันต่อนะก็เชิญ แต่อย่าหวังว่าจะได้ขยับสถานะมาเป็นเมียตัวจริงของเขา เพราะว่าตามเมธเขามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้ว คำกล่าวนี้เองที่มันทำให้คนฟังช็อกไปนานร่วมนาที เพราะว่าเธอไม่เคยรับรู้เรื่องราวเหล่านี้มาก่อน ไม่เคย คุณนายหมายความว่ายังไงคะ หนูไม่เข้าใจ
แม่
ไม่ทันที่เธอจะได้รับคำตอบก็เป็นเสียงเข้มของเมคาที่ตวาดดังขึ้น ก่อนที่เขาจะรีบเดินเพื่อพาตัวเองเข้ามาบังเธอเอาไว้ แต่ดูจากสีหน้าชายหนุ่มก็พอจะรู้ได้ว่าเขามาไม่ทันจริงๆ แกมาก็ดีแล้ว นี่แกยังไม่ได้บอกแม่นี่หรอกเหรอว่าแกจดทะเบียนกับหนูแจงแล้ว ไม่ใช่เพราะคำพูดของแม่เขาเลยที่ทำให้เธอตกใจ แต่มันเป็นความเงียบงันที่ได้รับจากเขามากกว่า สิ่งนี้เองที่มันเริ่มทำให้เธอรู้สึกกลัว กลัวว่าเรื่องราวที่เพิ่งจะได้รู้มานั้นมันจะเป็นเรื่องจริง เรื่องจริงที่เธอไม่เคยรับรู้มาก่อนว่าเขามีภรรยาอยู่แล้ว และเธอในตอนนี้ก็กำลังตกอยู่ในสภาพเมียรอง เรื่องจริงเหรอคะ จะบอกว่าช็อกก็ไม่ผิดนะ เพราะเธอกำลังรู้สึกแบบนั้นจริงๆ
ออกไปคุยกันข้างนอก
แทนที่จะตอบคำถามเขากลับเลือกที่จะรั้งต้นแขนบางให้เดินออกมาขึ้นรถเพื่อพามาส่งที่บ้าน ตลอดทางไม่มีบทสนทนาใดๆเกิดขึ้นกับเราอีกจนกระทั่งถึงที่หมาย พูดมาสิคะ หนูกำลังรอฟังอยู่ เมื่อจนแล้วจนรอดเธอก็ยังไม่ได้รับคำตอบอะไรจากเขาเลย เดือดร้อนเธอเองที่ต้องเป็นฝ่ายเอ่ยถามขึ้น อะไรทำให้เขาคิดว่าเธอจะใจเย็นรอให้เขาเป็นคนเปิดปาก ในเมื่อเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญที่เขาควรต้องบอกให้เธอได้รู้ตั้งแต่แรก
เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อห้าปีก่อน ฉันจำเป็นต้องจดทะเบียนสมรสกับลูกสาวเพื่อนสนิทของพ่อ เพราะเขากำลังถูกปองร้ายจากนักการเมืองชื่อดังที่อยากได้เขาไปเป็นเมียเก็บอีกคน มันก็แค่การละครฉากหนึ่งเท่านั้นเอง อีกสองเดือนก็จะถึงกำหนดหย่าที่คุยกันไว้แล้ว แล้วฉันกับเขาเราจะหย่ากันทันทีที่เวลานั้นมาถึง
เพราะพ่อขอร้องครั้งนั้นเขาถึงได้ยอมช่วยลูกสาวเพื่อนรักของท่าน แต่ก็ต้องมีข้อตกลงเป็นเรื่องเป็นราว เพื่อกันปัญหาที่อาจจะตามมาภายหลัง แน่นอนว่าพวกผู้ใหญ่เคยกระทั่งขอร้องให้เขาลองอยู่กินกับผู้หญิงคนนั้น เผื่อว่าหากเราเข้ากันได้ทุกอย่างก็จะได้ไปต่อ แต่ก็เป็นเขาเองที่ปฏิเสธ เพราะไม่ได้รู้สึกอะไรกับอีกฝ่าย แล้วนี่คุณคิดจะบอกเรื่องนี้กับหนูเมื่อไหร่ หรือเพราะหนูเป็นแค่หลานคนใช้ก็เลยไม่จำเป็นต้องรู้ จะด้วยเหตุผลอะไรก็ช่างมันเถอะ แต่ที่ผ่านมาเขามีโอกาสตั้งมากมายที่จะบอกให้เธอได้รับรู้เรื่องนี้ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็เลือกที่จะปิดบังทุกสิ่งเอาไว้ ปล่อยให้วันนี้เธอต้องมานั่งฟังเรื่องทั้งหมดจากปากแม่ของเขา
มันไม่ใช่แบบนั้น มะยมฟังฉันนะ คนที่ฉันรักมีแค่เธอ ส่วนคนอื่นฉันไม่รัก และไม่คิดที่จะรัก เราไม่ทะเลาะกันด้วยเรื่องนี้ได้ไหม ส่วนแม่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะเป็นคนไปพูดกับท่านให้เอง
เขาพูดทุกสิ่งด้วยท่าทีเรียบเฉย ราวกับไม่ได้รู้สึกรู้สาเลยสักนิดถึงสิ่งที่สร้างไว้ นั่นเองที่มันทำให้ความอดทนของเธอหมดลง หนูว่าเราห่างกันสักพักดีกว่าค่ะ บอกตามตรงว่าเธอรับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้ และตอนนี้เธออยากใช้เวลาเพื่อตัดสินใจ
มะยม
บอกตามตรงนะคะ ว่าตอนนี้หนูสับสนไปหมดแล้ว ไม่รู้แล้วว่าคำพูดของคุณคำไหนมันเชื่อถือได้บ้าง จนกว่าคุณจะจัดการกับเรื่องทุกอย่างเสร็จ เราอย่าเพิ่งเจอกันดีกว่า นะคะ ถือซะว่านี่เป็นคำขอร้องจากเธอ ตราบใดที่เขายังจัดการกับเรื่องราวต่างๆในชีวิตไม่ได้ เราสองคนก็อย่าเพิ่งเจอกันเลยดีกว่า เพราะเธอเองก็ทนรับเรื่องบ้าๆพวกนี้ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน หลังจากวันนั้นมันธนาก็ไม่ได้เจอหน้าของเมธาอีกเลยไม่ใช่เพราะเขาไม่มาหาแต่เป็นเธอเองที่ไม่เปิดโอกาสให้เขาได้เข้าใกล้กระทั่งข่าวลือล่าสุดแว่วมาให้ได้รับรู้ว่าตอนนี้ภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขาปรากฏตัวขึ้นซ้ำยังสวยมากซะด้วย หมู่นี้ไม่เคยได้เจอคุณเมธเลยเอานี่ข้าฝากขนมไปให้เขาที แม้จะมีท่าทีลำบากใจไปบ้างแต่เพราะไม่อยากให้ผู้เป็นป้าสงสัยหญิงสาวจึงยอมรับปากก่อนจะพาตัวเองออกมาจากบ้านเพื่อเดินทางมาหาใครอีกคนด้วยตัวเองแต่กว่าจะรู้ว่าตัวเองคิดผิดก็ตอนที่ได้รู้ว่านอกจากเขาแล้วยังมีใครอีกคนอยู่กับเขาด้วย คนนี้น่ะเหรอคะผู้หญิงที่พี่เมธอยากแต่งงานด้วย ก็ไม่เท่าไหร่แจงดีกว่าตั้งเยอะ แล้วก็เป็นคำพูดแรกของคนตรงหน้าที่ทำให้เธอต้องกำหมัดแน่นเพื่อข่มความไม่พอใจเอาไว้กับตัวเอง ป้าฝากขนมมาให้ค่ะ หญิงสาวพยายามทำตัวให้เป็นปกติแต่ว่านั่นมันก็เหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยากเย็นเหลือเกิน
เดี๋ยวก่อนมะยม
ไม่ทันที่จะได้เดินหนีก็เป็นเขาที่เดินตามมารั้งต้นแขนกันเอาไว้เดือดร้อนเธอที่ต้องรีบชักแขนหลบ ปล่อยค่ะ มือที่เคยสวมแหวนให้กับผู้หญิงคนอื่นมาแล้วเธอไม่อยากให้มาสัมผัสโดนตัวบอกตามตรงว่าโกรธเขาอยู่มากและยังไม่พร้อมที่จะปรับความเข้าใจอะไรกับเขาทั้งนั้นในตอนนี้ตราบใดที่เขายังจัดการกับเรื่องพวกนั้นไม่ได้เธออยากให้เราอยู่ห่างๆกันไปก่อนและส่วนมันจะนานสักแค่ไหนนั้นก็คงขึ้นอยู่กับเขาแล้วว่าจะจัดการเรื่องราวเหล่านั้นได้อย่างรวดเร็วแค่ไหน
เดี๋ยวฉันไปส่ง
เพราะหลายวันมานี้เขาไม่มีโอกาสได้เข้าใกล้คนตรงหน้าเลยสักนิดจึงอยากใช้โอกาสเหมาะๆนี้ปรับความเข้าใจกันแต่ก็เหมือนว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นได้ยากเย็นเหลือเกินเพราะว่าเธอไม่ยอมเปิดโอกาสให้กันเลย ไม่ยอมขับรถมาเองคงไม่รบกวนเวลาอันมีค่าของคุณแม่หรอกค่ะขอตัวก่อนนะคะ หนนี้เธอไม่รอให้เขาได้เอ่ยหรือพูดอะไรออกมาอีกทันทีที่พูดจบก็รีบพาตัวเองเดินหนีออกมาในทันทีแน่นอนว่าครั้งนี้เมธาไม่ได้เดินตามมาวุ่นวายเขาเพียงแต่ยืนมองกันอยู่อย่างนั้นโดยมีใครอีกคนยืนยิ้มเยาะเธออยู่ข้างๆซึ่งภาพนั้นต่างหากที่มันยิ่งทำให้ใจเธอเจ็บปวดเมื่อได้เห็นมาวันนี้ยิ่งได้เห็นเขาอยู่กับผู้หญิงคนนั้นคนที่ใครต่อใครต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมาะสมกับเขาในทุกๆด้านภายในใจของเธอมันยิ่งเต็มไปด้วยความเจ็บปวดความเจ็บปวดที่คงมีแก่เธอเท่านั้นที่รู้ในขณะที่ตัวเขานั้นคงไม่ได้รู้สึกอะไรเธอรักเขามากเรื่องนั้นเธอไม่เถียงเลยสักนิดแต่บางครั้งบางทีแค่ความรักเพียงอย่างเดียวมันก็คงไม่ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นฐานะทางสังคมหรือแม้แต่สายตาของคนอื่นๆที่มองมาก็ล้วนแล้วแต่สำคัญยิ่งเป็นคนอย่างเขาด้วยมันยิ่งต้องสำคัญหรือว่าเธอควรตัดใจจากเขาดีหญิงสาวหยุดความคิดที่ว่านี้ไว้อย่าเมื่อเผลอคิดถึงอีกเรื่องที่สำคัญมากกว่าทุกสิ่งเรื่องที่เธอไม่กล้าพอที่จะบอกให้ใครรู้เรื่องของหนึ่งชีวิตน้อยๆที่กำลังมีตัวตนในท้องของเธอเรื่องมันถูกเปิดเผยเอาก็เมื่อสองวันที่อยู่ๆเธอก็รู้สึกหน้ามืดขึ้นมากระทั่งตัดสินใจไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจถึงได้เจอกับความจริงที่ทำให้เธอตกใจจนทำอะไรไม่ถูกไปนานเกือบครึ่งวันเพราะไม่คิดไม่ฝันเลยจริงๆว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเอง ทำไมต้องมาเวลาแบบนี้ด้วยนะ เธอยังไม่พร้อม ลำพังจะเอาชีวิตรอดไปแต่ละวันยังยากเลย นับประสาอะไรกับการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้โตขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้คิดจะทำร้ายลูก อย่างไรเสียแกก็เกิดมาแล้ว และเธอจะรับผิดชอบเด็กคนนี้เอง ในส่วนพ่อของลูกนั้นหากเขาไม่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้คลี่คลายลงได้ก็คงมีแค่ทางเดียว คือเธอต้องปล่อยเขาไป อย่างน้อยการทำแบบนั้นก็เพื่อทำให้เขาไม่ต้องทรมานกับเรื่องวุ่นวาย ความคิดทั้งหมดมีอันหยุดชะงักเมื่อมีอาการวิงเวียนหัวหน้ามืดกำเริบขึ้นมาอีกหน โชคดีที่ได้ติรนาที่อยู่ใกล้กันประคองไว้ก่อน
ไหวหรือเปล่ามะยม
หนูไหวค่ะ นั่นเป็นคำตอบสุดท้ายที่เด็กในปกครองมอบให้ ก่อนที่อีกฝ่ายจะหมดสติไปเสียดื้อๆ เดือดร้อนเจ้านายสาวที่ต้องรีบตะโกนเรียกผู้เป็นสามีให้เข้ามาช่วยกันอีกแรง โรงพยาบาล
เมียกูล่ะ หมอว่าไงบ้างมะยมเป็นอะไร
คนที่เพิ่งมาถึงไม่อาจหยุดความห่วงใยที่มีต่อคนที่ตอนนี้นอนไม่ได้สติอยู่บนเตียงผู้ป่วยไม่ได้ และภาพนั้นใครได้เห็นก็อดที่จะยิ้มตามไม่ได้เลย
แกใจเย็นๆก่อนได้ไหมวะ
ทว่าคำตอบที่ได้รับจากเพื่อนนั้นมันกลับยิ่งทำให้ความหงุดหงิดที่มีพุ่งทะยานขึ้นเป็นเท่าตัว
ลองเป็นเมียแกบ้าง แกจะใจเย็นแบบนี้ไหมวะ รีบบอกมาสักทีว่าเมียฉันเป็นอะไร
เรียกเขาว่าเมียได้เต็มปากเต็มคำแบบนี้เรื่องอื่นๆก็คงไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ ติดแต่ว่ามันจะสะสางให้เข้าที่เข้าทางได้หรือเปล่านั้น อันนี้ก็คงต้องรอดูกันยาวๆไปก่อน
เมียแกท้อง พอใจไหม
แม้ใจอยากจะแกล้งเพื่อนรักอีกสักหน่อย แต่พอเห็นท่าทีทุกข์ร้อนของมันณดลก็เปลี่ยนใจ เขาเลือกที่จะบอกมันออกไปตรงๆ ส่วนมันจะจัดการอย่างไรต่อก็คงไม่ใช่เรื่องที่คนนอกอย่างเขาจะเข้าไปวุ่นวายได้ ใบหน้าคมคายของใครบางคนคือสิ่งแรกที่เธอเห็นเมื่อได้สติ แม้จะรู้ว่าคงปิดบังเรื่องลูกได้ไม่นาน แต่ก็ไม่คิดเลยว่าเรื่องราวมันจะออกมาในรูปแบบนี้ ซึ่งตลอดเวลาที่ได้สติไม่มีคำพูดใดสักคำที่มันหลุดออกมาจากปากคนที่แม้จะไม่ยอมพูดยอมจากัน แต่เขาก็แทบไม่ยอมปล่อยให้เธอได้คลาดสายตาไปไหน คุณแม่ โกรธหนูเหรอคะ เป็นเธอเองที่เริ่มรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่มี สุดท้ายก็เลยตัดสินใจถามออกมาเบาๆ เพราะไม่รู้จริงๆว่าเขาโกรธอะไรกันนักหนา ถึงได้ไม่ยอมพูดยอมจาสักคำ
หรือเธอคิดว่าฉันควรจะดีใจ
ก็ไม่ได้คิดแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ก็ไม่คิดด้วยว่าจะโกรธกันถึงขั้นไม่ยอมพูดด้วยแบบนี้ หรือบางทีเขาอาจโกรธเพราะไม่อยากมีลูกกับเธอกันแน่ หนูขอโทษ
เธอเห็นฉันเป็นผู้ชายไร้ความรับผิดชอบเหรอ ถึงไม่คิดที่จะบอกเรื่องลูก ปล่อยให้ฉันต้องรู้จากปากคนอื่น
เขาทั้งดีใจและโกรธจนไม่รู้แล้วว่าตอนนี้ความรู้สึกไหนมันมีมากกว่ากัน แต่ที่แน่ๆคือเขาไม่ชอบที่ตัวเองต้องรู้เรื่องลูกเป็นคนสุดท้าย เพราะอย่างน้อยๆเขาก็คือพ่อ เขาควรได้รู้พร้อมกันกับเธอ หนูไม่ได้คิดแบบนั้น แต่แค่ยังไม่รู้ว่าเรื่องของเรามันจะไปในทิศทางไหน หนูแค่ไม่อยากให้คุณต้องมาวุ่นวาย
ลูกไม่ใช่เรื่องวุ่นวายของฉันมะยม
จะโกรธจะเกลียดเขายังไงก็ได้เขาไม่ว่า แต่หากเป็นเรื่องลูกเธอไม่มีสิทธิ์มาคิดแทนเขา ในเมื่อเขาตั้งใจจะมีลูกกับเธอมาตั้งแต่แรก เขาย่อมต้องรู้อยู่ก่อนแล้วว่าผลจากการกระทำของตัวเองมันจะออกมาในรูปแบบไหน แต่หากเขาไม่กลัวที่จะทำมัน เธอเองก็ไม่ควรมาคิดแทนกันด้วยเช่นกัน หนูขอโทษค่ะ แต่สุดท้ายต่อให้จะโกรธสักแค่ไหนพอได้เห็นสายตาเศร้าๆของคนตรงหน้าใจคนมองก็เหลวไปจนหมดมันเป็นความรู้สึกมากมายที่กำลังตีกันอยู่ในหัวไม่รู้จบเขาทั้งโกรธเรื่องที่เธอปิดบังและยังต้องมาโกรธตัวเองที่ทำให้เธอเสียใจหากสุดท้ายต้องโทษใครสักคนคนคนนั้นก็ควรเป็นเขา
ห้ามทำแบบนี้อีกแล้วก็เลิกคิดจะหอบลูกหนีด้วยไม่งั้นต่อให้เป็นเมียฉันก็จะไม่ใจดี
สุดท้ายก็กลายเป็นเขาเองที่ทนไม่ไหวรู้ตัวอีกทีก็ขยับเข้ามาใกล้ก่อนจะคว้าแม่ของลูกเข้ามากอดต่อให้โกรธเธอสักแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่เคยทนเห็นเธอเศร้าหมองได้อยู่ดี ถ้างั้นคุณจะให้หนูทำอะไรล่ะคะ ที่ต้องถามไปแบบนี้ไม่ใช่เพราะอยากให้เขาต้องมารับผิดชอบอะไรหรอกนะเธอก็แค่ไม่รู้จริงๆว่าจากนี้ตัวเองควรทำอะไรต่อมันถึงจะได้พอใจเขา
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนอกจากดูแลตัวเองกับลูกของเราให้ดีส่วนเรื่องอื่นๆนั่นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง ทำได้ไหม
เขารอจนเธอยอมพยักหน้าให้เบาๆถึงได้ก้มจมูกลงหอมที่ขมับเป็นการปลอบว่าที่คุณแม่ที่ชอบทำอะไรไม่เข้าท่าเรื่อยแต่ถึงจะโกรธแค่ไหนสุดท้ายพอได้เห็นน้ำตาเธอเขาก็พร้อมที่จะใจอ่อนให้อยู่ดี มาแล้วจ้ามาแล้ววันนี้พวงไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะคะแต่มาพร้อมกับนิยายภาคต่อที่ใครหลายๆคนกำลังรอถ้าแฟนๆเคยมีความสุขกับคู่ของพระนางในเรื่องบำเรอรักเจ้าดวงใจเถื่อนก็ต้องไม่พลาดภาคต่อของคู่เพื่อนพระเอกของเราค่ะหวังว่าจะชอบกันนะคะและหากชอบอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนิยายตอนต่อๆไปของเราจ้า